แจกเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุคนละ800บาทจะต้องมีการผูกพร้อมเพย์ใหม่ทุกคนไหมมีคำถามมานะครับก็ไปตามข่าวให้กับข่าวสตางค์มีเดียวันที่18สิงหาคม2568นะครับจะบอกว่าการผูกพร้อมเพย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องผูกใหม่นะครับในกรณีที่คุณเนี่ยเคยผูกไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนบัญชีธนาคารใครที่ผูกพร้อมเพย์แล้วนะครับวิธีการเช็คง่ายๆให้คุณนะครับโอนเงินธนาคารไหนก็ได้เข้าสู่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักจากนั้นนะครับคุณก็ไปเช็คบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกไว้หากมีเงินเข้ามานั่นหมายความว่าการผูกบัญชีพร้อมเพย์ของคุณสำเร็จไม่ต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ไปนะครับซึ่งการโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเนี่ยสตังเคยทำคลิปบอกแล้วเนาะว่าใครได้800บ้างใครได้ลดลงมาบ้างก็สามารถดูตารางบนหน้าจอได้นะครับส่วนวันโอนเงินนั้นนะครับ16กันยาเนี่ยเกิดก่อน1มกราคม2496วันที่17กันยาเกิดระหว่าง1มกราคม2496ถึง31ธันวาคม2502และ18กันยาจะโอนให้คนที่เกิดระหว่าง1มกราคม2503ถึง31สิงหาคม2508นั่นเองการโอนเงินจะโอน2ช่องทางครับช่องทางแรกเนี่ยจะโอนกับบัญชีที่คุณเนี่ยลงทะเบียนไว้ตอนที่คุณได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐถ้าโอนทางนี้ไม่สำเร็จถึงจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่คุณผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับตอบเคลียร์ชัดนะหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณ